คำเตือน รายการนี้ไม่จำกัดอายุในการรับชม แต่มีคำหยาบคายหลุดเป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับผู้ที่สามารถแยกแยะอะไรควรอะไรไม่ควรนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fox'n Tri Channel นะครับวันนี้อยู่กับแจ็คกี้ฟ้า <laughs> หรือว่าฟิงนะอยู่กับเกม GTA ไฟว์ นั่นเองนะอ่าวันนี้ผมไม่มีอะไรมากฮะวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายนะฮะด้วยการปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งอ่าตรงนี้ในเกมนี้มันมีสวนในการออกกำลังกายผมมีจักรยานส่วนตัวมา เฮ้ย ออกกำลังกายเอาเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องไปทางนี้ฮะ มันจะมีที่ออกกำลังกายแบบ myself นะฮะหรือว่าออกกำลังกายด้วยตัวเองตรงนี้มีอุปกรณ์ มันโกงไปนี่ตรงนี้นี่นี่นี่ก็คือผมเนี่ยจะวิ่งรอบสนามนะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เริ่มกันรอบแรกเลยจากมุมนี้แล้วไปตาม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 วิ่งรอบสนามนี่วิ่งรอบสนามวิ่งรอบสนามเพื่อนอ่าชวนชวนเพื่อนออกกำลังกายนี่เพื่อนวิ่งตามเต็มเลยออกกำลังกายฮะออกกำลังกายอ่าเป็นไงเราก็ออกกำลังกายวิ่งรอบวิ่งรอบสนามสักหนึ่งรอบเพื่อนๆนี่ขยันวิ่งนะฮะดูดิวิ่งกันทุกคนมาเร็วเพื่อเอาเพื่อนไม่วิ่งแล้วเราต้องไปชวนใหม่เฮ้ยวิ่งเปล่าเพื่อนโอ้ย come on come on วิ่งเปล่าเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยเพื่อนตาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วอ่าเราก็มีการชวนเพื่อนวิ่งออกกำลังกายกันสักนิดนึงอ่าเนี่ยเพื่อนใจเสาะแป๊บเดียวเลิกออกแล้วเออเอาเอาเอาโอ้โอ้นอกจากมีวิ่งแล้วยังมีชกมวยด้วยอ๋อเจ๋งเจ๋งโอ้ยมาตาปักกานั่นนั่นน่ะโอ้โอ้โอ้เป็นไงใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมเอ้ยแอสโฮทำไมด่าทำไมอ่าโอ้ยดูหนึ่งสองหนึ่งนี่ไงหืมอย่างชกมวยชกมวยชกมวยเหรอชกมวยเหรออ้าวมีใครจะวิ่งเป็นเพื่อนผมอีกไหมเนี่ยไม่มีนะไปชวนเพื่อนในที่ยิมออกกำลังกายด้วยดีกว่าเฮ้ยเพื่อนออกกำลังกายเปล่าฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยโอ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 ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้ยชกมวยเออ fuck you ฮะหืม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 เฮ้ยเดี๋ยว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 เออเป็นไงเป็นไงออกกำลังมีเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะในการออกกำลังโอ้ยมึงใคร กูทำไม